ห้าคุณสมบัติที่จะทำให้คุณพุ่งทะยานสู่การเป็นคนเก่งค่ะ ใครๆก็ชอบคนเก่ง แม้แต่ตัวเรานะคะก็อยากที่จะเป็นคนเก่งเหมือนกัน เราต้องทำอะไรบางอย่าง เราถึงจะเป็นคนเก่งได้ค่ะ วันนี้เนี่ยพี่หญิงมีความลับมาบอกพวกเราว่า ถ้าเราเนี่ยอยากจะเป็นคนเก่งที่ใครๆก็ต้องการ เราจะต้องมีคุณสมบัติ ห้า ข้อนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง เราต้องเป็นคนที่ใฝ่รู้ คนเรานะคะต้นทุนความรู้เนี่ยไม่เท่ากันหรอก แต่ทุกคนค่ะก็สามารถที่จะเพิ่มเติมความรู้ให้กับตัวเองเนี่ยได้ตลอดเวลา แล้ววิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือการอ่านหนังสือ เพราะการอ่านหนังสือนะคะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นได้จริงๆ วันนี้ลอง checklist ดูนะคะว่า ในแต่ละวันคุณได้ให้เวลากับการอ่านหนังสือบ้างแล้วหรือยัง ถ้ายังรีบเอาคุณสมบัตินี้ไปใช้เลยนะคะ ข้อสองค่ะ พาตัวเองไปอยู่ใกล้กับคนเก่ง มีคนเคยกล่าวไว้ว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับหนังสือที่อ่านบ้านที่อยู่ผู้คนที่คบ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากคุณอยากเป็นคนเก่ง คุณควรหาใครสักคนหนึ่งค่ะ ที่เป็น role model ให้กับคุณ ไม่ว่าคนคนนั้นจะอายุมากหรืออายุน้อยกว่าคุณ อย่าไปคิดเรื่องนี้ค่ะ ถ้าเขาเก่งกว่าคุณในเรื่องที่คุณอยากเก่ง ก็เอาเขาเป็นต้นแบบซะ ข้อที่สามค่ะ ตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายไปเลยค่ะว่าเราเนี่ยจะเก่งเรื่องนี้ จะเป็นที่สุดในเรื่องนี้ จากนั้นค่ะก็เดินตามเป้าหมายอย่างเคร่งครัด รับรองเลยค่ะว่าความสำเร็จเนี่ยจะอยู่แค่เอื้อม ข้อที่สี่นะคะ คนจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยฐานความคิดเนี่ยต้องดี คนเรานะคะไม่จำเป็นที่จะต้องชนะไปซะทุกเรื่อง แต่คนเก่งค่ะคิดว่าแพ้ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แพ้ เขาจะรีบลุก ผิดพลาดได้ แต่เราจะต้องเรียนรู้และพยายามฟื้นตัวของเราให้เร็ว จำไว้นะคะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนเก่งหรือไม่เก่ง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่เคยผิดพลาดในชีวิต ดังนั้นให้ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติ และข้อที่ห้าค่ะ อย่ากลัวงานยาก อย่ากลัวงานที่ไม่เคยทำ อย่ากลัวงานที่เป้าหมายแทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ งานเหล่านั้นน่ะจะทำให้คุณเนี่ยเก่งเหนือกว่าคนในรุ่นเดียวกัน วันนี้ห้าคุณสมบัติที่พี่หญิงมาบอก เอาไปใช้กันนะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนเก่งที่ใครๆก็ต้องการค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ